โอ้ยของโปรด
ผมวันนี้วันแม่นะครับผม นี่ยังไห้เราจะเฝ้าไหมหรอ <laughs> นี่นะครับผม นี่นะครับแอนเรียน
ของโปรด
เงินบ่ให้นะเพราะว่าให้แล้วเบิดแล้วเงินกับขนม นะครับผมขนมก็เป็นขนมที่เขาเจ้าแถมอยู่ในห้างดอกไม่ได้ซื้อดอกอันนี้มันแถมมาก แต่นี่ซื้อนะครับผม นะครับแต่วันแม่ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ร่วมกันนดน จมกันด่ากันด้วยก็พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณลูกชายกับลูกไผ่ลูกดีแม่ให้ร่ำรวยรวยไม่ลูกเร็วๆอยู่หาคนหกคนเอาที่กำแม่วัตถุแนว
อืมด่ากันที่เราหลัง
นะได้ได้ลูกไผ่พร้อมจอมจอมจม
<laughs> อ่ะ โอเค เอาไว้พัน เอฟ ซี นะ
เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งปวงเออวันแม่แห่งชาติวันแม่ก็เป็นวันของอันทุกคน ขอบคุณที่อุดหนุนช่องจอนนี่ แฟมิลี่ขอบคุณที่มาเบิ่งมาชมได้กินได้อยู่กับขอยอนหมู่เจ้า ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวได้กินได้อยู่มีอยู่มีกินมีท่านทุกมื้อก็ย้อน เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งปวงทั้งดีและบ่ดีก็สร้างก็ขอบคุณทั้งคนที่คอมเมนต์ด่าและคอมเมนต์ดีๆก็บ่ได้สร้างได้โกรธขอโทษแทนช่องจอนนี่ แฟมิลี่บ้านนักโพดก็เว้าบ่ถูกใจไผจักคนดอกก็ขอโทษเด้อขอบคุณขอทุก เอฟ ซี ทุกคนอายุยืนร้อยปีสุขภาพแข็งแรงและก็รวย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 จ้า ขอบคุณจ้า